ต่อแล้วแล้วก็ให้พี่เบิร์ดคุยกับตำรวจต่อแล้วก็ พอดีให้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 เดย์อะค่ะ คอยดูแลพี่เบิร์ดละ ก็มาแท็กมือกันจับมือกัน พอดีโมแบบ โมขอ ขอความร่วมมือพี่ๆทุกคนจริง
ค่ะ
ๆนะคะ
ค่ะค่ะ
คือโมขอความส่วนตัวให้พี่เบิร์ดเพราะพี่เบิร์ดยังไม่ไหวจริง ๆในในเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคน protect พี่เบิร์ดแล้วก็เห็นใจพี่เบิร์ดนิดนึงว่าพี่เบิร์ด ทำดีที่สุดแล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ เราพยายามทวงความยุติธรรมให้พี่
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ก็อยากให้ ก็ตอนนี้ภาวนาให้ทุกอย่างปรากฏออกมานะคะ แล้วก็ ทวงความยุติธรรมความถูกต้องให้พี่ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ครับ
เมื่อกี้โมขึ้นไปโมได้เจอ
เจอได้เจอคน
โมได้เจอทั้งห้าคนไหมครับผม
ไม่เจอค่ะ เราไม่เจอเพราะโมไม่อยากให้พี่เบิร์ดเจอด้วยส่วนหนึ่งแล้วโมก็เลยดึงไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ให้พี่เบิร์ดเนี่ยได้คุยกับตำรวจเป็นการส่วนตัว เพื่อที่จะไม่ต้องกดดันอะไรกันมากนะคะ ก็ขอความเป็นส่วนตัวให้พี่เบิร์ดนิดนึงนะพี่
จริงๆวันนี้พาพี่เบิร์ดมาพี่เบิร์ดจะมา
โมคะโมคะเท่าที่เราฟังเท่าที่เราฟังการแถลงหรือการสอบสวนของพนักงานสอบสวนมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็มีอะไรที่มันผิดปกติ ส่วนตัวเราเราคิดว่า แตงโมเขาไม่ได้เป็นอย่างที่
โมไม่ได้คิดอะไรเลย
กติกให้การตั้งแต่ครั้งแรก
ตอนนี้โม โมเอาความถูกต้องให้พี่อย่างเดียว แล้วโมก็เชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทำงานได้ดีมาก อันนี้โมนับถือจริง ๆ แล้วก็กระบวนการต่างๆ ทุกคนทำได้ดีมาก โมกราบขอบคุณมากๆจริง ๆ ที่ทวงความยุติธรรมให้พี่ขนาดนี้ แต่ก็ นะคะ ขอความเป็นส่วนตัวให้พี่เบิร์ดแล้วก็กรุณางดแชร์รูปพี่โม เพราะโมเห็น คือ โมจะไม่ confirm อะไรก็แล้วกันแต่รูปอะไรที่ออกมาบอกว่า อันนี้รูปพี่โม อันนี้รูปพี่โม ลบเถอะค่ะ จำพี่ในแบบที่พี่สวยๆดีกว่านะคะ ทุกคนขอบคุณมาก
ตอนนี้คุณเบิร์ตยังรู้สึกเอ่อกังวลหรือว่าเรื่อง
วันนี้
ๆ ยังรับไม่ได้ยังยังไม่โอเคนะคะ ก็โมอยากให้พี่ๆรอให้พี่เบิร์ดโอเค หรือเสร็จงานพี่โมก่อนก็ได้ แล้วค่อยแล้วค่อยให้พี่เบิร์ดออกมาพูดเนาะยังไงพี่เบิร์ดก็ ไม่ได้อยากจะไม่คุยกับพวกพี่อยู่แล้ว แต่แค่คนเรามันยังไม่พร้อมจริงๆอะค่ะ ให้เวลาพี่เขาหน่อย
คุณเบิร์ตไม่โอเคจนถึงว่าการไปออกรายการของทั้งห้าคน
เขารักพี่โมมากอะค่ะ เขาถึงไม่โอเค เขาไม่ได้โกรธหรือไม่ได้แค้นใครแต่เขาแค่
โมคะพี่
เขารักมากจริงๆจ้า
โมคะพี่ถามนิดนึงตอนนี้ห้าวันแล้วค่ะคดี ตอนนี้เรายังอยากอยากยังติดใจหรือยังยังจะฝากหรือยังจะคาดหวังอะไรอยู่ไหมคะ
อาม
เกี่ยวกับด้านคดีค่ะ
คือ ความ ความหวังอะเราคาดหวังอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราบอกแล้วว่าเราเชื่อในในฝีมือของเจ้าหน้าที่ เชื่อในจรรยาบรรณของแพทย์ทุกคน เชื่อในจรรยาบรรณของเจ้าหน้าที่การทำงานทุกอย่าง ซึ่ง เท่าที่ได้คุยได้ถามมาก็อยากจะกราบขอบพระคุณมากๆที่พยายามทวงความยุติธรรมให้พี่ของเราในทุกๆทางอะนะคะ ขอบคุณ
คุณกติกคุณกติกได้ติดต่อคุณฮิปโปมาบ้างไหมครับ
จากการ จะบอก
หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปออกรายการเมื่อวานนี้อะครับ
ติดต่อค่ะ อันนี้ต้องไปถามพี่โปเองแต่โมรู้ว่าติดต่อค่ะ
แต่จากการที่เราติดตามข่าวการให้สัมภาษณ์ของเขาต่างๆเนี่ยค่ะ
อืม
เรามองแล้วเป็นยังไงบ้างคะจากการที่เขาให้สัมภาษณ์
ค่ะ ก็ แล้วแต่ความคิดของคนอะนะคะ เพราะว่า โมพูดเลยว่าพวกโม concentrate กับการเอาความถูกต้องให้พี่อย่างเดียว ให้พี่ได้ความถูกต้องก่อนที่เหลือเดี๋ยวว่ากัน
แสดงว่าส่วนตัวของโมตอนนี้คิดว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันไม่ถูกต้อง
โมไม่สนใจโมปล่อยให้เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตอนนี้นะคะ เขาจะพูดอะไรเรื่องของเขา เขาจะบอกอะไรเรื่องของเขา เราถือว่าเรารู้ความจริงทุกอย่างหมดละณตอนเนี้ย
คือตัวโมรู้ความ
เอาเลยอะ อาค่ะอยากพูดอะไรพูดเลย รู้หมดแล้ว จะเล่นอะไรเล่นเลยรู้หมดแล้ว แต่ว่าแค่รอให้ความถูกต้องมันออกมาเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อแสดงว่า
ตามคำ
จบ
ตัวโม
ให้การ
แล้ว
รู้ความจริงหมดแล้วทุกอย่างใช่ไหมคะ
ที่เขาบอกว่าเป็นมีการปัสสาวะเนี่ยยังเชื่ออยู่ไหม
พี่โมไม่ฉี่แบบนั้นแน่นอน อันนี้อันนี้ไม่รู้นะคะ
อืม
แต่ถ้าเขาอยากจะยืนยันแบบนั้นก็ให้ยืนยันไปไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวความจริงจะปรากฏเองนะคะ
ที่คุณโมบอกว่าเอ่อคุณแตงโมเนี่ยจะไม่ปัสสาวะในที่ที่แบบไม่เป็นที่เลย เป็นคนที่ปัสสาวะต้องต้องแบบต้องเลือกที่ตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ต้องพี่โมหรอกค่ะ ผู้หญิงที่ไหนก็เป็น
ที่เราบอกว่ารู้ความจริงแล้วนั่นหมายความว่าความจริงที่ว่าไม่ได้ตรงกับที่เขาพูดในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบค่ะ ต้องให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสิน
แต่ตัวส่วนตัวโมโมโมรู้ความจริงแล้วโมไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมดเป็นแบบนี้ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่าเชื่อไม่เชื่อใครโมอยู่ที่ว่าความจริงตรงหน้าคืออะไร
อืมเพราะว่าเรารู้ความจริงแล้ว
โมเชื่อหลักฐานและความจริงที่อยู่ตรงหน้าเรามากกว่าค่ะ
ถ้าวันนี้โมอยู่โมจะอาจจะเจอเขาโมจะอยู่เจอไหมอะหรือว่าไง
ไม่เจอค่ะ
ไม่ขอเจอเลยใช่
เพราะว่า
ไม่ไม่เจอดีกว่า
ไหมคะ
หรือมีอะไรอยากจะฝากถามเขาไหมอะเอา
เจอเดี๋ยวบวกนะ
อืม มีอะไร
ไม่เจอนะ ไปทำงานดีกว่า
แล้วมีอะไรอยากจะฝากถามเขาไหมอะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ถามไม่อะไรแล้ว เพราะว่าก็ ก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะทุกคนสังคมทุกคนน่าจะตัดสินกันได้แหละค่ะรอความจริงเปิดเผยนะคะ
โมโกรธกติก
ทุกคนใจเย็นๆหน่อย
อยากให้เขาออกมาพูด
สำหรับ
ให้
ความจริง
กติกวัน
เจ้าหน้าที่ทำงานกันอย่างเต็มที่แต่โมบอกเลยว่าโมขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนจริง
ไหมคะ ค่ะ
ๆ ไม่ฝากแล้วค่ะคุณพี่โมว่าในโลกโซเชียลฝากกันหมดแล้ว
<laughs> สำหรับกติกตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้างกับเขา
ค่ะ
ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะแม่ไม่ไม่รู้สึกเลย
เจอเสร็จเรื่องคดีของโมแล้วยังจะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเป็นคนรู้จักกันกับกติกอีกไหม
ว่างเปล่าเลย ไม่ค่ะ ก็จะดูแลในกลุ่มเพื่อนพี่โม เราจะดูแลกันแบบนี้เรื่อยไปฮิปโปแอนนา นุชเดย์ทุกคนต่างๆ ที่ที่ใกล้ชิดกับพี่โม เรายังดูแลเป็นพี่น้องกันต่อไป พี่เบิร์ดก็ยังจะเป็นพี่ชายโมต่อไปค่ะ
แต่จะไม่มีคนชื่อกติก
อันนั้นก็เดี๋ยวว่ากัน
อย่างที่กติกให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าเขาไม่ได้มีความผิดจริง เราก็พร้อมแบบเออ โอเค คุยกับเขานะ
สำหรับกติกเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวาน
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
ยังเชื่อว่าเขาโกหกอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ทราบค่ะ ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนตัดสิน ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะให้ความส่วนตัวพี่เบิร์ดหน่อยนะนะ
ครับขอบคุณครับ
หนูขอนะนะ please
โมโมจะบวกเลยเหรอ